ภูมิพลอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะครับอยากทราบถึงสถานการณ์น้ำในเขื่อนตอนนี้ครับท่านว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ครับสถานการณ์น้ำในเขื่อนตอนนี้นะครับ ก็มีน้ำใช้งานได้อยู่ สองร้อยแปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเมื่อคืนก็มีน้ำไหลเข้าอ่างมาประมาณ สิบเก้า ล้านนะครับ แล้วเราก็ปล่อยออกไปวันละ ห้า ล้านนะครับ ครับ
น้ำใช้งานได้ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นนะครับ
ทาง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
อื
ครับ
ม
ครับ
เพราะว่าพี่น้องประชาชน
แต่ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำไหลเข้ามาโดยตลอดนะครับ วันละประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับ
ครับ ก็เห็นพี่น้องประชาชนบอกว่าฝนตกน้ำในเขื่อนน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ยังถือว่าปริมาณน้ำใช้งานได้ค่อนข้างน้อยนะครับ
ไม่มากเท่าไร ใช่นะคะ
ครับ ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นไม่ยังไม่มากนะครับ ยังเพิ่มขึ้นยังน้อยอยู่นะครับ
ค่ะถ้าเทียบปริมาณการเพิ่มขึ้นนี่เพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะท่าน
ครับ
เอ่อเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเนี่ยไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณเอ่อ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแค่นั้นเองครับ
อ๋อ นะคะ เพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรบางท่านเห็นฝนตกลงมาแบบนี้นะคะ เสี่ยงในการที่จะปลูกข้าวกันเลยทำนาแห้งกันเลยหวัง
คือนึกว่าน้ำมีเยอะ
รอ ใช่นะคะ อยากให้ท่านผู้อำนวยการ
นะ ก็
ค่ะ
ก็จะมีน้ำฝนตกทางด้านท้ายน้ำด้วยนะครับ ก็จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้บ้างนะครับ
อ
ครับ
ครับ
ืม
ครับท่านครับแบบนี้ถือว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนนี้เป็นยังไงฮะ ระดับขนาดนี้ในช่วงนี้
ตอนนี้ก็ ยังยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่พ้นจากช่วงวิกฤตนะครับ ก็เราเราก็ต้องรอในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ จากเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมต้นเดือนสิงหาเนี่ยนะฮะไปจนถึงเดือนตุลาครับก็คิดว่าคงจะมีน้ำไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คงจะช่วยคลายวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ
ครับและอย่างที่เขื่อนภูมิพลเองเนี่ยก็มีการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถ
อืม
ครับ
ที่จะทำการผลิตได้ปกติไหมฮะ
ตอนนี้ยังผลิตได้ปกตินะครับ แต่ว่าในอัตราส่วนที่น้อยลงนะครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในช่วงนี้แผนการในการที่จะบริหารจัดการน้ำนะคะ ภายในเขื่อนเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ตอนนี้เราก็มีโปรแกรมการระบายน้ำอยู่วันละ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะระบาย ห้า ล้านไปเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนสิงหาเลยนะครับ ครับ
ค่ะ ถ้าระบายน้ำต่อไปเรื่อยๆ แล้วถ้าฝนไม่ตกลงมาหยุดทิ้งช่วงไป อันนี้จะประสบปัญหาอะไรตามมาอีกบ้างไหมคะท่าน
ก็ต้องประสบปัญหาแน่นอนนะครับ แต่คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนคงจะมีน้ำไหลเข้าอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ แต่อาจจะเข้าปริมาณไม่มากนักนะครับ ครับ
ครับผม
แต่
ท่าน
ครับแต่ปริมาณน้ำก็ยังยังน้อยอยู่นะยังยังไม่น่าเป็นที่ไว้วางใจนะครับครับ
อืมนะคะพื้นที่รับน้ำนี่คือยังมีอีกมากเลยสำหรับเขื่อนภูมิพลนะคะท่าน
ครับยังยังมีพื้นที่รับน้ำตอนนี้ก็ฝนตกทางด้านเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยนะครับก็เข้ามาเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะเพราะว่าฝนตกบริเวณเหนือเขื่อนนะคะน้ำก็จะไหลเข้ามาเขื่อนมากแต่ถ้าตกท้ายเขื่อนนี่ก็คือไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำเข้าเขื่อนได้
ครับไม่ไม่สามารถที่จะกักกักเก็บน้ำได้นะครับถ้าท้ายน้ำครับ
อืม
ครับ
นะคะ
จากปริมาณนี้เนี่ยที่มีการระบาย ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันใช่ไหมฮะ จะมีการลดปริมาณการปล่อยน้ำออกมาไหมฮะ
ตอนช่วงช่วงนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีการลดแต่ว่าก็คาดว่าถ้าฝนทางท้ายน้ำเยอะนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรมีน้ำใช้พอสมควรแล้วเนี่ยก็อาจจะลดการระบายน้ำลงเหลือสามล้านเพื่อว่าเราจะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในปีหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับในช่วงนี้ทางด้านของเขื่อนภูมิพลมีโครงการอะไรที่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบบ้างไหมคะท่าน
ครับ สำหรับของเขื่อนภูมิพลนี้ก็จะมีการจัดงาน แข่งขันกีฬาภูมิพลเสือภูเขานานาชาตินะครับในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมการแข่งขัน เขื่อนภูมิพลเสือภูเขานานาชาติครั้งที่สิบสี่นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะแล้วช่วงนี้เริ่มเปิดรับสมัครบ้างหรือยังคะท่าน
ครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็มีนะครับหรือว่าจะมา สมัครที่เขื่อนภูมิพลก็ได้นะครับโดยติดต่อที่แผนกประชาสัมพันธ์ได้ครับ
ค่ะแล้วมีเงื่อนไขในการสมัครยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เงื่อนไขในการสมัครก็ เป็นแบ่งแบ่งเป็นหลายๆประเภทนะครับก็มีค่าสมัครนะครับประมาณสี่ร้อยบาทนะครับส่วนผู้ชนะก็จะได้รับเงินรางวัลนะครับ สองหมื่นบาทนะครับในในประเภท เสือภูเขาทางไกลแล้วก็สามหมื่นบาทในในประเภท เสือภูเขานานาชาตินะครับก็ ก็แล้วจะได้ถ้วยรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับครับ
โอ้โหนะคะ
เส้นทางการปั่นจักรยานนี่
ค่ะ
เป็นเป็นเส้นทางไหนอย่างไรครับ
เส้นทางการปั่นจักรยานนี่ก็จะเป็นเส้นทางจาก ถ้าประเภทเสือภูเขาทางไกลนี่ก็จะจากจังหวัดตากถึงเขื่อนภูมิพลนะครับระยะทาง หกสิบสอง กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็น เสือภูเขานานาชาติ หรือสมัครเล่นภายในเขื่อนนะก็จะใช้ เส้นทางภายในเขื่อนนะครับ ระยะทางประมาณสามสิบหกกิโลเมตรแล้วก็สิบแปดกิโลเมตรแล้วแต่ประเภทครับ
โอ้โห
ครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ทางเขื่อนภูมิพลนะคะ ได้มีการประชาสัมพันธ์นั่นคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ในปีนี้ก็ใกล้ถึงฤดูกาลที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะลงพื้นที่มาท่องเที่ยวกันที่เขื่อนภูมิพลแล้ว ในปีนี้วางแผนในการที่จะรับท่องเที่ยวหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวของเขื่อนยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำหรับการท่องเที่ยวของเขื่อนนะครับเราก็มีการเตรียม ความพร้อมไว้ สำหรับบ้านพักนะครับ ก็มีมีการเตรียมรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเรามีสามารถมีที่พักสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณห้าร้อยคนเลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับกางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยประมาณสักสองร้อยคนนะครับครับ
แล้วปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนกันที่เขื่อนภูมิพลนะคะ ช่วงระยะเวลาไหนเนี่ยที่จะได้สัมผัสกับความสวยงามของเขื่อนภูมิพลแบบเต็มรูปแบบคะท่าน
ครับถ้าเต็มรูปแบบจริงๆก็ คงจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
มกราพวกนี้นะครับก็จะได้สัมผัส อากาศหนาวนะครับแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาตินะครับรอบๆเขื่อนภูมิพลนะครับและเป็นช่วงที่จะมีน้ำเยอะหน่อยนะครับก็สามารถที่จะล่องเรือในอ่างเก็บน้ำได้นะครับ
โอ้โห
ครับแล้วปริมาณน้ำแบบนี้เนี่ยยังสามารถที่จะล่องแพย้อนขึ้นไปที่เกาะวาเลนไทน์ได้อยู่ไหมครับ
ครับ อ๋อทางเกาะวาเลนไทน์นี่ไปไปได้นะยังไปได้นะครับครับ
โอ้โหนะ
แต่คงไม่ถึงดอยเต่านะ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้น้ำน้อยมากครับ
ค่ะ ปกติจะไปถึงเชียงใหม่อืม
ครับผมในช่วงสถานการณ์น้ำแบบนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับว่าถึงแม้จะเห็นฝนตกเยอะแต่ว่าน้ำในเขื่อนเป็นอย่างนี้เนี่ยควรที่จะใช้น้ำกันยังไงดีครับท่าน
ค่ะ อือฮึ
ครับเอ่อเราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับเอ่อต้องช่วยกันนิดนึงนะครับช่วยกันประหยัดน้ำแล้วก็ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะครับเพราะช่วงนี้ทรัพยากรน้ำของเราในประเทศเนี่ยน้อยจริงๆน้ำน้อยเกือบทุกเขื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะครับแล้วก็เกษตรกรก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงพืชที่ใช้น้ำมากนะครับก็ต้องเปลี่ยนมาใช้พืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ ครับ
ค่ะสำหรับค่ะ
ครับผมการปลูกพืชอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงก่อนนะ
ครับ
ใช
ครับในช่วงนี้
่
อีกนิดนึงครับ
ครับช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงครับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนสบายใจจากการติดตามสภาพอากาศแล้วก็การประเมินน้ำในเขื่อนเนี่ยพี่น้องประชาชนจะสามารถที่จะใช้น้ำไปจนถึงช่วงฤดูแล้งปีหน้าได้ไหมครับท่านครับ
อืม
ครับจากการติดตาม เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศนะครับซึ่งคาดว่าปีนี้ น้ำก็จะ น้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับก็คิดว่าน้ำในเขื่อนภูมิพลเองหรือที่เขื่อนอื่นเนี่ยก็น่าจะมีน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในในปีหน้าก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับในเรื่องของน้ำที่จะใช้ในฤดูแล้งในปีหน้านะครับครับ
อืมค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันประหยัดนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้
ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการไว้ให้ความรู้กับประชาชนในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับคุณณัฐวุฒิแจ่มแจ้งนะครับผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลน้ำใช้ได้เนี่ยสักสองเกือบ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ใช่นะคะเห็นฝนตกหนักเยอะแบบนี้นะคะมีน้ำเข้าอ่างเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองค่ะคุณเจตอืม
ครับ ก็อ่างเป็นอ่างขนาดใหญ่นะฮะ
ใช่
บางทีตกอ่ะก็ไม่ได้ตกทางด้านเหนือเขื่อนเนี่ยมาตกท้ายเขื่อนน้ำก็ไม่ได้ไหลเข้าเขื่อนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่ นะคะยังไงก็ต้องร่วมกันนะคะในการที่จะประหยัดน้ำนะคะใช้น้ำทุกหยดอย่างมีคุณค่านะคะเมื่อเช้าเปิดข่าวมาโอ้โหหลายจังหวัดเสี่ยงดำนาแล้วว่าดำนาแห้งคุณเจทำนาแห้งกันอะ
ครับ อ่าก็เสี่ยงไปก่อนเพราะเห็นฝนตกเยอะไงในช่วงนี้
อืมถ้าฝนทิ้งช่วงไปนี่คือต้นกล้าที่ลงนาไว้เพื่อที่จะรอรับน้ำฝนนี่คือแห้งตายเลยนะ
ครับ
โอ้
อ้าวเรา ชี้แจงสถานการณ์น้ำจากปากของท่านผู้อำนวยการเขื่อนแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่รับชมอยู่เนี่ยต้องพิจารณาดีๆนะครับถ้าหากว่าจะทำการเกษตรโดยเฉพาะปลูกข้าวเพราะว่าต้องใช้น้ำเยอะแต่ถ้าปลูกพืชใช้น้ำน้อยเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะ
ใช่ พืชตระกูลถั่วต่างๆคนปลูกน้อยค่ะคุณเจตนี่ยังไปปลูกข้าวกันซะเยอะคนปลูกน้อยรับรองราคาดีอยู่แล้วอืม
ครับ อืม ครับผม ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับหลังจากทราบถึงสถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้แล้ว
ใช่นะคะแล้วใครที่ชอบในการออกกำลังกายนะคะกีฬาเสือภูเขาครั้งที่ สิบสี่ ของเขื่อนภูมิพลนะคะวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้นะคะเขาจัดมาต่อเนื่องทุกปีปีนี้ปีที่ สิบสี่ใครสนใจไปสมัครกันได้ที่เขื่อนภูมิพล
ครับ แหมใครฟิตๆหน่อยก็ปั่นระยะไกลเลยแล้วกันนะฮะจากจากตัวเมืองไปจนถึงเขื่อนหกสิบกว่ากิโลแล้วเส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวขึ้นเขาด้วยหน่อยหนึ่ง
ใช่ อ่าให้เห็นบรรยากาศสวยงามของเขื่อนนะคะแล้วก็ช่วงนี้บรรยากาศในการที่ปั่นรถจักรยานเนี่ยกำลังอยู่ในกระแสทุกจังหวัดอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกบ้านนี้น่าจะมีจักรยานครบหมดแล้วนะฮะ
ใช่บ้านดิฉันยังเอาจักรยานไปปัดฝุ่นนะคะเช็คลมล้อยางอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ
ครับผมเตรียมมาตั้งโชว์ใช่ไหมครับ
เตรียมมาตั้งโชว์ต่อไปไม่ใช่เตรียมมาปั่นออกกำลังกายเพราะว่าวันที่สิบหกกิจกรรม
ไม่ใช่
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ยังไงก็ซ้อมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมเพราะว่าจากวันซ้อมใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยมีบางคนบอกไม่ไหวเหมือนกันคือเหนื่อยต้องต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก่อนด้วย
ค่ะ อืม ใช่ใครที่วันซ้อมรู้ว่าร่างกายไม่ไหวนะคะเปลี่ยนเส้นทางกันได้แต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีหลายเส้นทางระยะไกลระยะกลางแล้วก็ระยะสั้น
ครับ ครับ
ไกลไม่ไหวก็มาสั้นเลยก็ได้
ครับอ่ะดูเรื่องของสุขภาพด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับพบกับเราสองคนใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนก